จุฬาโลกมหาราชได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทนุบำรุงและรักษาราชอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองและดำรงอยู่อย่างมั่นคง ในด้านการสงครามต้องทำศึกสงครามป้องกันราชอาณาจักรและขยายพระราชอาณาเขตหลายครั้ง ด้านกฎหมายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้มีความรู้ในราชประเพณีและการบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันชำระและปรับปรุงการวางระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติราชการไว้เป็นหลักฐานรวมทั้งการชำระพระราชกำหนดกฎหมายที่ยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณให้ถูกต้องและรวมกฎหมายที่ทรงตราขึ้นใหม่เข้าไว้ด้วยกันแล้วจัดเป็นหมวดหมู่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงหรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งด้านศาสนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกตรากฎหมายพระสงฆ์จัดระเบียบพระสงฆ์ใหม่สร้างพระอารามขึ้นและมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามต่างๆที่มีอยู่แต่เดิมทั้งในเขตพระนครและหัวเมืองเป็นจำนวนมากด้านวัฒนธรรมทรงฟื้นฟูศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียมและราชประเพณีต่างๆที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักปราชญ์ราชกวีช่วยกันแปลชำระเรียบเรียงพระราชพงศาวดารและวรรณคดีต่างๆตลอดรัชกาลอีกทั้งยังทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่องเช่นคำกรบทละครเรื่องรามเกียรติ์คำกรบทละครเรื่องอิเหนาอีกด้วยพระราชกรณียกิจด้านต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงปฏิบัตินั้นกล่าวได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งด้วยเป็นรากฐานและแบบอย่างของการพัฒนาความเป็นชาติไทยสืบต่อมาจวบจนปัจจุบัน พระบาท